And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever.
โอเคคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft PE กันอีกแล้วฮะ หลังจาก part ที่แล้วนะฮะที่ เราได้สร้างบ้านไปนะฮะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้ว นะฮะ ปึ๊บ เปิดแม่งหมดนี่แหละ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องโอเค ปึ๊บปึ๊บอ้าวลืมเปิดมอน6มาฮะ เดี๋ยวเราไป ตรงนี้ฮะสังเกตไหมฮะว่ามันเกิดอะไรเอ้ยเดี๋ยว ผมเล่าให้ฟังฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะผมรู้สึกว่า ผมเล่นเกมมาเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเกมเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีอะไรแล้วบ้างทอชโอเคทอช เมื่อกี้น่าจะยังไม่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คือ เสียงซอมบี้อยู่ไหนวะ คือแหละตอนนั้นอะตอนที่ผมแคสเสร็จแล้วนั่นแหละแล้วคราวนี้ผมก็ กำลังจะทำไอ้ตรงนี้ออกมานะฮะ สักพักหนึ่งได้ยินเสียง แล้วก็ตุ่ม creeper เองฮะ ดูฮะยังมี นี่ฮะยังมีเป็นร่องเป็นรูอยู่เลยนะผมไม่ได้ถมหมด นะฮะ ก็ขี้เกียจนะฮะอีกอย่างนึงมัน เปลืองดินด้วยผมก็เลยช่างแม่งเถอะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะฮะสำหรับ อันนี้เรา เดี๋ยวผมขอต่อเติมเลยนิดนึง ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาช็อตปักไอ้ตรงนี้ ปุ๊บ โอเค โอเค โอ้เสียง ตอนนี้กำลังดูทอง10อยู่นะฮะก็มา cast เกมก่อนนะฮะคือมันแบบมันอยาก cast นะฮะมันมีอารมณ์นะฮะตอนนี้อารมณ์ก็มาแรงเอ้ยไม่ใช่คลิปลึกละ โอเคฮะ ใส่ยากใส่เย็นเหลือเกิน อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ จากที่บ้านเลี้ยงสุนัขนะฮะชอบ โอเค บ้านเราก็ใช้ได้นะฮะ แต่มาดูไอ้ตรงนี้แล้วมันยังไงยังไงไม่รู้ว่ะ ช่างมัน เดี๋ยวผมขอกลับบ้าน อันเดิมก่อนนะฮะ จึ๊บจึ๊บโอเค อันนี้เราก็ไม่ได้มายุ่งไม่ได้มาอะไรเลย เดี๋ยวเราจะให้อาหารไก่กันนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเคเอากันเลย เรียบร้อยฮะตอนนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้นะ โอ้ ว่าเยอะมาก ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ อันนี้ผมก็จะเอาเป็น คล้ายๆห้องเก็บของนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำ ที่ตัดขนแกะ ถามว่าเอาไปทำอะไรนะฮะเดี๋ยวก็ได้รู้กันฮะ โอเค จังหวะนี้ฮะก็ไปเลยรออะไรฮะ แล้วจะเอาไปตกแต่งบ้านนะฮะตอนแรกว่าจะไม่บอกก็บอกไปเถอะนะ ปึ๊บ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  โอเค โอ้เสียงดังไปหรือเปล่าผมรำคาญมากเลย จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็ตัดไม้ไปด้วยนะฮะ เสียตกจังเลยว่ะ Oh my god ทักทายฮะทักทาย ทักทายฮะ ทักทายฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพอประมาณนะฮะ คือเอาให้ไกลๆตัดขนแกะนี่แม่งหมดกันเลยฮะ เอาให้มันพังกันเลยฮะ จึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค นี่แหละเราก็มาแล้วนะขอไปตัดขนแกะด้วยเลย เผื่อเอาไป เขาเรียกอะไรอ่ะเฮ้ย ส่งสเกลตันยังไงวะเฮ้ยยังไงยังไงยังไง อ้าว ฉันตก โอเคฮะ จังหวะนี้แล้วก็ เอาไปเยอะๆหน่อยนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะเอาไป ตกแต่งบ้านเรานั่นเองนะฮะบ้านเราต้อง ดูดีมีสง่าสีนะฮะ โอเค อ่ะ แค่นี้น่าจะพอนะฮะ เอาเฮ้ย โตขึ้น ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ นี่ผมจะเกลียดไอ้น้ำพวกนี้ว่ะ โอเค โอ้โหเราได้มาเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ โอ้ my god ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ แป๊บนึงนะฮะมันเป็นแกะแล้วผมอยากตัดขนแกะมันมากเลย ชึบชึบ แถวนี้มีดอกไม้หรือเปล่าเอ่ย ดอกสีแดงๆอะฮะ โอ้ my god วิ่งไม่ได้แล้ว แต่ part นี้เรามาตกแต่งบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะจบคลิปกันเลยนะฮะ part นี้อาจจะสั้นๆนะฮะ part ที่แล้วมันก็ยาวนะฮะยาวจนแบบ mem ผมเกือบเต็มเลยฮะ โอเคปักไว้หน้าบ้านหน่อยก็ดี ผมว่าจะมาเลยวะอ๋อ ไม่มีเหรอ ปึ๊บ ไม่มีดอกไม้อ่ะ โอ้โหแค่ดอกไม้ยังไม่มีเลยฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอกิน อาหารก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ มันจะได้พอดีนะฮะ อ้าวไม่พอดีเว้ย จังหวะนี้ฮะตามหาดอกไม้ฮะ ไม่ดอกไม้อย่างนี้ผมไม่เอานะคือจะเอาดอกไม้อันยาวๆอ่ะ นะฮะเอาดอกไม้อันยาวๆนะฮะ อย่าคิดลึกนะว่าอะไรยาวนะฮะ โอเค ขนแกะเราได้มา10แล้วนะฮะเผื่อมีคนมาเล่นก็ เอาให้เพื่อนนะฮะ เอ๊หายไปไหนวะ เฮ้ยผมจำได้แถวนั้นน่าจะมีวะเดี๋ยวไปดูก่อน มีแต่อันเล็กๆอะ เฮ้ย โอ้โหดอกไม้นี่เป็นอะไรที่ ตอนที่เราจำเป็นนะฮะการหายากมาก แถวนี้มีเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นดูจากมุมสูงนะฮะ ตรงนี้ก็มีทุ่งหญ้าสวรรณาฮะ เฮ้ยเจอแกะ เจอแกะเราทำยังไงฮะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับคุณผู้ชม โอเคเอาไปประมาณ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาดอกทานตะวันแมวดีกว่า ไปเลยฮะจังหวะนี้กลับบ้านฮะไปตกแต่งต่อ มันมีเสียงซอมบี้จากไหนวะ เสียวแล้วเนี่ย ชึบ โอเค เฮ้ยนั่นดอกไม้สีแดงอ่ะเจออีกแล้ว จุ๊บ1 2โอเคพอแล้วฮะ หมูไม่เอาอ่ะไม่อยากจะฆ่ามันนะฮะโอกาสที่มันจะ drop เนื้อให้น้อยมาก โอเค แป๊บเดียวจะมืดแล้วนะฮะ ปึ๊บ อันนี้มาอันแล้วก็ เอ้า เราไม่ได้ดอกไม้สีแดงเหรอ อีกคกของเต็มนะฮะ เปิดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนอนก่อนฮะพอเราไปนอนเสร็จเดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้สีแดงนะฮะเพื่อเอามาตกแต่งบ้านนะฮะ บ้านอันเป็นที่รักของเรา เราไปจะโดนสเกลตัวหัวขั้นยิงไหม อุ้ยเกือบโดนฮะ ไปฝึกมาใหม่นะไอ้น้อง แล้วเราก็ต้องไป เอาต่อนะฮะไปเอาดอกไม้สีแดงนั่นไงตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นฮะ อ้ายไม่ถึง แล้วเราจะเอาอะไรทิ้งอ่ะ ของเราก็เต็มแล้วอ่ะ นี่ไง ปึ๊บเรียบร้อยฮะ สองอันเรียบร้อยฮะพอละ กลับ จ้ะ ไปเลยฮะจังหวะนี้ ชิว เฮ้ยขนแกะขนแกะ คือแกะเนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่ามันกินหญ้าเนี่ยฮะขนมันก็จะขึ้นเลยนะฮะ โอเคสร้างบ้านต่อ แต่ผมขอเรียงให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ผมว่ามันดูรกๆนะ เดี๋ยววางใหม่ฮะ ประมาณนี้น่าจะโอเค โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ มั้งนะฮะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค งั้นเดี๋ยวเราทำ มีหินกับตัวหรือเปล่าไม่มีอีกเวรกรรม กลับบ้านกันเหรอฮะจังหวะนี้ ชึบ ว่าจะการ แมวไม่ฆ่ามันดีกว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์นะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอาของเก็บด้วยเลย แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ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  จุ๊จุ๊ โจะโจะโจะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ถามว่าทำไมผมถึงเก็บเร็วจังทั้งที่มัน มีเยอะอะไรอย่างนี้ฮะเนี่ยประมาณนี้ฮะคือผมกด X A A ค้างไว้นะฮะ A นะฮะ ก็มันเขาเรียกอะไรอ่ะช่างแม่งเหอะ ไม่ได้จะเอา ไม่ได้จะเอาอันนี้เลยเขาเรียกอะไรไม่รู้ช่างมัน ว่า ไข่ไก่เยอะเยอะเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะต้องแยกกล่องแล้วเนี่ยฮะ นั่นมาหลาย part แล้วเดี๋ยวว่างๆผมไปทำเองฮะแต่ ผมสัญญาแน่นอนครับว่าจะไม่โกงไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ระดับ อ๋อนี่ไง เธอเป็นเหมือนดาว ตอนนี้นะฮะกำลังติดเพลงรูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมฮะไอ้ไหมครับ โอเค โนกินอันนี้ไม่คุ้มหรอก อ่ะ แล้วเราจะเข้ามาทำไมฮะสิ่งที่เราต้องทำอยู่ข้างนอก นะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้ฮะ ชิบกายแล้ว แล้วลืมเอา pickaxe มาอีกด้วยนะโอ้โหสมองไปหมดเลยฮะ จึ๊บ ปรับเรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวเราทำเตาเผาด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่มีไม้อีกเอาแล้วเราจะ สมองไปจริงๆแล้วฮะคราวนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องปลูกข้าวเอาแล้วแถวๆนี้นะฮะ เขาอยาก ผมว่าจะมาเอาไม้นะฮะ โอเค มาทำเป็นป้ายฮะ ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวๆนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมว่า พอไปลงเหมืองไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำทางรถไฟไปต่อเชื่อมกันบ้านหลังนี้นะฮะ โอ้ no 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 ติดตรงนี้เลย ไปอย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บ เฮ้ยลืมไปใช้จอยมันพิมพ์ไม่ได้ฮะ งั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะฮะมีว่าจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ จุ๊บ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.